สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ เราเข้า มาสู่การวิเคราะห์หุ้นด้วยตัวเลขงบการเงินนะครับ วันนี้เราก็มาพิจารณาหุ้นที่ FC นะครับได้ขอเข้ามานะครับก็คือหุ้น BEM นะครับ หุ้นตัวนี้นะครับ เพื่อนๆน่าจะนะครับได้ยินนะครับเพราะว่าเป็นหุ้นที่มันเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องด้วยชีวิตประจำวันของพวกเรานั่นเองนะครับ ก็ถูกจัดอยู่ในระดับนะครับ 3A นะครับหรือตอง A นะครับ อันนี้นะครับมันมีอะไรที่เราจะต้องพิจารณาเป็นพิเศษบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูในส่วนของ ข้อมูลนะครับบริษัทกันก่อนว่าหลักๆแล้วเป็นยังไงนะครับ หุ้นตัวนี้นะครับราคาพาอยู่ที่1บาทนะครับพา1บาท นโยบายการจ่ายปันผลก็ไม่ต่ำกว่า40%ของกำไรสุทธิแต่ละปีนะครับ อันนี้ก็เป็นนโยบายหลักๆนะครับของบริษัททุนจดทะเบียน 15,285 ล้านนะครับชำระเต็มเรียบร้อยแล้ว นะครับหุ้นที่ดีก็ควรจะชำระมูลค่าเต็มให้มันเรียบร้อยนะครับแต่ถ้าเหลือนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ก็ในส่วนของ นะครับ หุ้นตัวนี้นะครับเราทราบคร่าวๆนะครับว่าจะประมาณนี้นะครับเขานะครับอยู่ใน อุตสาหกรรมบริการนะครับหมวดธุรกิจก็ขนส่งโลจิสติกนะครับอันนี้ทางด่วนนะครับแล้วก็รถไฟฟ้ากรุงเทพอย่างเงี้ยนะครับ มันจะ มีการพิจารณาเปรียบเทียบกับ BTS นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับสนใจหุ้นแนวนี้ก็จะต้องเอามาศึกษาเปรียบเทียบกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างเราไปดูในส่วนของหุ้นรายตัวตัวนี้นะครับเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ ในส่วนของ BEM เนี่ยนะครับเขานะครับก่อสร้างและก็บริหารทางพิเศษและก็บริหารจัดการโครงการนะครับระบบขนส่งมวลชนด้วยรถไฟฟ้ารวมถึงธุรกิจอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับMarket Cap ก็จากที่ทุนจดทะเบียน 15,000 ใช่ไหมครับขึ้นมา 70,000 กว่าล้านนะครับ ซึ่ง IPO เข้ามาปี 57 นะครับ ปี 58 นะครับปี 68 30 ธันวานี้ก็จะครบ 10 ปี 10 ขวบนะครับ ซึ่งถ้าเราดูจากตัวเลขนะครับ ที่มันมีความน่าสนใจก็คือเรื่องของมูลค่ากิจการนะครับแพงไป ประมาณ 87% นะครับแพงไป นะครับอันนี้ในส่วนของมูลค่ากิจการนะครับมูลค่ากิจการราคาเนี่ยนะครับเมื่อเทียบกับนะครับ มูลค่ากิจการเมื่อเทียบกับกำไรที่ทำได้เนี่ยนะครับมันสูงถึง 87% นะครับถ้ามันมีส่วนลดเนี่ยจะโอเคเลยนะครับในส่วนของ PE ก็เกือบ 20 เท่านะครับแต่คุณปู่นะครับคุณเบนจามินเกรแฮมนะครับ คุณปู่เนี่ยนะครับ วอร์เรน บัฟเฟตต์ซึ่งเป็นลูกศิษย์เนี่ยนะครับ ถ้าเราพิจารณาจากตรงนี้นะครับถ้าเรามองว่ามันเป็น growth นะครับ เราก็สามารถที่จะพิจารณาได้นะครับแต่ถ้ามันเป็นหุ้นนะปัจจัยพื้นฐานแข็งแกร่งแล้วก็เน้นปันผลอะไรต่างๆเนี่ยนะครับในส่วนของนะครับ PE ไม่ควรเกิน 20 เท่านะครับสำหรับคุณเบนจามินเกรแฮม นะครับแล้วก็ในส่วนของ PBV ก็ไม่ควรจะเกิน 2.5 นะครับ 2.5 แล้วก็ PE นะครับถ้า 15 เท่าอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเข้าท่ามากนะครับแต่ถ้าอันเนี้ย 18.97 เนี่ยมันก็ต่ำกว่า 20 ไปนิดหนึ่งก็ถือว่าหมิ่นเหม่นะครับซึ่งถ้า PE 20 เท่าเนี่ยนะมันต้องมี growth นะครับมีอัตราการเติบโตด้วยอะไรอย่างเงี้ยถึงจะ work นะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับการจ่ายปันผลนะครับการจ่ายปันผลก็ยังไม่ขาดนะครับ63 64 65 66 67 68เนี่ยนะครับ แล้วก็มีการเติบโตของเงินปันผล1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง4ครั้งนะครับเรานับจาก9สตางค์เนี่ยมา10สตางค์ก็เติบโตนะครับ12สตางค์ก็เติบโตจาก9อย่างนี้นะครับ14แล้วก็15อย่างนี้นะครับซึ่งถ้าปันผลระดับนี้นะครับแล้วก็ปันผลปีละครั้งเนี่ยนะครับ เรามองจากตัวเลขเนี่ย ถือว่าปันผลน้อยนะครับแต่ว่ามันจะนะครับ ไม่ต่ำกว่า40%ของกำไรสุทธิหรือไม่เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเดี๋ยวเราก็รู้เองนะครับว่าจะจริงหรือไม่จริงอย่างนี้นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะตรวจสอบได้เลยนะครับว่าหุ้นแต่ละตัวเนี่ยครับการจ่ายปันผลนั้น มันตรงกับนโยบายที่เขาประกาศไว้พูดได้ทำได้มีเครดิตน่าเชื่อถือหรือไม่อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเราจะมาดูอัตราส่วนทางการเงินก่อนนะครับ เรามาดูสภาพคล่องทางการเงินของบริษัทกันก่อน นะครับสภาพคล่องนะครับหรือ CR นะที่เราต้องการนะครับเราร้องขอจากหุ้นตัวหนึ่งเนี่ยก็ควรจะเท่ากับหรือมากกว่า2เท่าขึ้นไปสำหรับพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยนะครับแต่ถ้าเป็นพอร์ตนักลงทุน VI เชิงรุกก็สัก 1.5 อย่างนี้ได้นะครับอันนี้คุณเบนจามินเกรแฮมแนะนำไว้นะครับขั้นต่ำก็สัก 1.2 อย่างนี้นะครับสำหรับพอร์ตนักลงทุน VI เชิงรุกนะครับ แต่เราเอานะครับสำหรับพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยเนี่ย2เท่าขึ้นไปนะครับอันนี้คือเน้นย้ำตรงนี้เลยนะครับอันนี้หุ้นตัวนี้นะครับเกรดของ CR เนี่ยหรือสุขภาพเนี่ยคือโคตรแย่เลยนะครับทำไมแย่ครับสภาพคล่องเนี่ยครับ 0.24 เท่าเท่านั้นเองนะครับ อย่างเนี้ยก็คือมันจะเอาตัวไม่รอดในแต่ละปี แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ที่เขาเอาตัวรอดมาได้เป็น 10 ปีเนี่ยนะครับ ซึ่งสภาพคล่องนะครับ ปี 66 ก็ต่ำกว่า 1 เยอะมากนะครับ ปี 67 ก็ต่ำกว่า 1 เยอะมากเนี่ยแล้วเขาเอาตัวรอดมาได้อย่างไรนะครับ อันเนี้ยมันจะต้องมีในส่วนของเจ้าหนี้การค้าด้วยหรือเปล่าอย่างนี้นะครับ หรือว่าไม่ต้องนะครับ ใช้ leverage สูงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ ในส่วนของ DE นะครับเกิน 1 เท่านะครับเพราะถ้าเราดูแค่ตัวเลขงบดุลอย่างเดียวเห็นไหมครับ ผมเลยบอกเพื่อนๆว่าเตือนเพื่อนๆว่าอย่าดูตัวเลขเดียวโดดๆนะครับในการวิเคราะห์หุ้นแต่ละตัวเห็นตัวนี้เห็นได้ชัดเลยนะครับ BEM เนี่ยนะครับ สภาพคล่องก็ดีนะครับ DE ก็ดีนะครับ ไม่ผ่านเกณฑ์เลย ถ้าเป็นหุ้นนะครับในสมัยนี้ก็บอกว่าเป็นหุ้นที่มีสุขภาพโคตรแย่อย่างนี้นะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ เราจะไม่ดูตัวเลขเดียวโดดๆนะครับ เราไปดูวงจรเงินสดของบริษัทบ้างนะครับ เห็นไหมครับ วงจรเงินสดก็คือเงินไหลเข้าบริษัทเนี่ยใช้ระยะเวลาเฉลี่ยก็ประมาณสัก10 กว่าวัน 20 วันอย่างนี้นะครับ แต่เอาไปชำระเจ้าหนี้การค้าก็ใช้ระยะเวลานานหน่อยนะครับ ประมาณ 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือนอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่า นะครับมีเขาเรียกว่า มีอัตราต่อรองหรือมีความได้เปรียบอยู่นะครับในเชิงตรงนี้นะครับ ก็อาจจะช่วยในส่วนของสภาพคล่องที่ต่ำไปด้วย หรือจะดึงเชงอย่างเงี้ยนะครับและอันนี้ก็ต้องระวังปัญหานะครับ ก็คือหมุนเงินไม่ทันอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าสภาพคล่องต่ำเนี่ย นะครับ แต่ตรงเนี้ยนะครับได้มาไวเนี้ยอาจจะเอาไปช่วยตรงส่วนนี้นะครับ เลยเอามาจ่ายส่วนเนี้ยนะครับช้าอย่างเงี้ยอาจนี้อาจก็เป็นไปได้นะครับ แต่ว่าจะรักษาได้หรือไม่อย่างไรหรือว่าจะคงสภาพนี้ต่อไปอย่างนี้นะครับ เราก็ไม่ดูในส่วนของงบดุลอย่างเดียวเราดูวงจรเงินสดด้วย วงจรเงินสดโอเคนะครับ งบดุลแย่อย่างนี้ งบกระแสเงินสด กิจกรรมการดำเนินงานทำธุรกิจแล้วมีกำไรหรือไม่อย่างไร เราดูบรรทัดนี้นะครับ อันนี้ปี 65 นะครับ ปี 66 ปี 67 ติดลบ เห็นไหมครับ อันนี้กระพ้องกระแพงละนะครับ บางปีมีกำไรบางปีติดลบอย่างนี้นะครับ อย่างปี 67 เห็นไหมครับ อันนี้ Q1 เทียบกับ Q1 ของปี 68 ติดลบอีกแล้วนะครับ ปี 67 ทั้งปีเนี่ยกำไรจากการดำเนินงานในติดลบนะครับ แล้วในส่วนของนะปี 68 เริ่มมา Q แรกนะครับ ติดลบอีกแล้ว อันนี้ก็จะมีปัญหา 2 ปีหลังนี้นะครับ ในส่วนของกิจกรรมการลงทุนนะครับ ถ้าลงทุนไม่เยอะเนี่ยโอเคเลย แต่ถ้าลงทุนแบบจัดหนักอย่างเงี้ย 7,000 กว่าล้านนะครับ แล้วก็ทำให้กำไรสุทธิติดลบ หรือกำไรจากการดำเนินงานติดลบอย่างเงี้ยอันนี้ต้องระวังนะครับ ในส่วนของ การจัดหาเงินนะครับกิจกรรมตรงนี้ถ้าเป็นลบอย่างเงี้ยดีหมายความว่าใช้หนี้แล้วก็จ่ายปันผลนะครับแต่ถ้าเป็นบวกอย่างเงี้ยนะคือการก่อหนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มทุนนะครับการออกหุ้นกู้หรือว่าการกู้ยืมเงินจากสถาบันซึ่งมีภาระดอกเบี้ยตรงนี้ก็จะทำให้นะครับกำไรต่อหุ้นมันลดลงนะครับ ซึ่งทำให้ราคานะมันหลุดร่วงไปได้นะครับตรงจุดนี้นะครับ2ปีมาเนี้ยนะครับมีปัญหาก็คือก่อหนี้เยอะนะครับแล้วก็กำไรจากการดำเนินงานติดลบนะครับอันนี้ก็คือหุ้นตัวนี้นะครับ ในส่วนของ การจ่ายปันผลใช่ไหมครับอย่างปี67ที่ผ่านมานะครับเขามาจ่ายปี68นะครับ15สตางค์อันนี้ก็ถือว่าเกินครึ่งนะครับเกิน 40% นะครับอย่างปีก่อนหน้า14อย่างนี้นะครับก็เกิน 40% อยู่นะครับก็ถือว่าเกินนะครับก็เกินนะครับอย่าง12นี่ก็เกินนะครับก็ถือว่าผู้บริหารนะครับในเรื่องของการจ่ายปันผลเนี่ยผู้บริหารมีเครดิตน่าเชื่อถือนะครับก็คือพูดได้ทำได้ก็คือจะจ่ายปันผลไม่ต่ำกว่า40% ของกำไรสุทธินะครับ อันนี้เรามาดูในส่วนของ นะครับเจ้าหนี้การค้าว่ามีไหมนะครับเจ้าหนี้การค้ามีอยู่ 3,000 กว่าล้านนะครับ ในส่วนของสินทรัพย์หมุนเวียนนะครับรวมสินทรัพย์หมุนเวียน 4,900 นะครับแล้วก็เงินเบิกเกินบัญชี 3,800 นะครับแล้วก็หนี้สินหมุนเวียนนะครับ 20,000 ล้านเห็นไหมครับตรงจุดนี้นะครับมันเลยทำให้นะครับ อัตราส่วนสภาพคล่องทางการเงินเนี่ยมันต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากๆก็คือพูดง่ายๆก็คือบริษัทเนี่ยสุ่มเสี่ยงมากๆเลยนะครับ ซึ่ง สภาพคล่องต่ำนะครับอันนี้มีปัญหาชัดเจนเลยนะครับเจ้าหนี้การค้าก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับก็ไม่ได้ช่วยทำให้สภาพคล่องทางการเงินดูดีขึ้นนะครับแข็งแกร่งขึ้นก็คือพูดง่ายๆก็คือนะครับเป็นบริษัทที่สุขภาพอ่อนแอนั่นเองนะครับในส่วนของงบดุลนะครับในส่วนของงบดุลแล้วคราวนี้เรามาดูงบการเงิน5ปีกันบ้างนะครับงบการเงิน5ปีนะครับงบการเงิน5ปีเนี่ย เพื่อนๆดูนะครับ หนี้สินนะครับจาก 70,000 กว่าล้านนะครับเป็น 99,000 นะครับเพิ่มขึ้นนะครับในส่วนของผู้ถือหุ้น 37,000 นะครับลดลงเหลือ 36,000 อันนี้มีปัญหานะครับ แล้วคราวนี้ในส่วนของรายได้นะครับรายได้ตรงนี้นะครับบรรทัดตรงนี้เพื่อนๆจะดูนะครับว่ารายได้เป็นยังไงรายได้เพิ่มขึ้นนะครับปี 64 11,000 กว่าล้านนะครับแล้วก็มา 14,000 ปี 65 17,000 อย่างนี้นะครับแล้วปีนี้ก็น่าจะใกล้ๆกับปีที่ผ่านมานะครับแต่เรามาดูกำไรว่าเพิ่มขึ้นหรือไม่อย่างไรนะครับกำไรสุทธินะครับ จากพันล้านเป็น 2,400 เป็น 3,400 3,700 นะครับ คราวนี้เราดูจากตรงนี้นะครับถือว่ากำไรสุทธิเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับกำไรต่อหุ้นเป็นยังไงกำไรต่อหุ้นก็เพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวเลยจาก7สตางค์เป็น16เป็น23แล้วก็25นะครับ อันนี้คราวนี้ถ้าเราคำนวณจากนะครับ Q1 ของปี68เนี่ยนะครับอยู่ที่6สตางค์ถ้าทั้งปีก็น่าจะประมาณ 24-25 สตางค์นะครับก็ถือว่านะครับใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าแนวโน้มเรื่องของกำไรสุทธินี่ถือว่าโอเคเลยนะครับ คราวนี้ในส่วนของ ROE นะครับ ความรู้ความสามารถของผู้บริหารเป็นยังไงบ้างนะครับจะดีล่างๆนะครับก็คือ 2-6.5% เนี่ยขยับขึ้นมาเป็น ความรู้ความสามารถของผู้บริหารที่สร้างผลตอบแทนให้กับนักลงทุนและผู้ถือหุ้นเนี่ย ขยับขึ้นมาอยู่ในระดับดีมาตรฐานนะครับสร้างผลตอบแทนอยู่ระดับ 9% 10% เนี่ยถือว่าโอเคนะครับอันนี้คือเพิ่มขึ้นนะครับแล้วการจ่ายปันผลเป็นยังไงบ้างนะครับหาได้น้อยก็จ่ายปันผลน้อยนะครับ 1% ไม่ถึง 1% 1% กว่า 2% อย่างนี้นะครับแล้วก็ปีล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ 3% นะครับเรามองจากตรงเนี้ยนะครับมันก็ตามที่เขาจ่ายปันผลเพิ่มขึ้นนะครับ 3-4 ครั้งนะครับอันนี้ก็เพิ่มขึ้นจากไม่ถึง 1% เนี่ยเพิ่มขึ้นมา 1% ครึ่ง 2% แล้วก็ 3% ล่าสุดนะครับ อันนี้เราดูจากตรงเนี้ยนะครับก็ถือว่า มีการนะครับขยับขึ้นในเชิงของการจ่ายปันผลที่เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยนะครับถ้าใครจะซื้อถือลงทุนเนี่ยต้องไปอ่านรายงานประจำปีเพิ่มเติมนะครับแล้วก็อย่างอาจารย์ดร.นิเวศแนะนำนะครับว่าถ้าจ่ายปันผล 3% ขึ้นไปโอเคแล้วนะครับแต่ผมไม่เอานะครับผมแนะนำที่ 5% ขึ้นไปแต่ถ้าเป็น growth stock นะครับ 2.5 ถึง 3% เนี่ยลุยได้เลยนะครับสำหรับพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยแต่ถ้าไม่ใช่ growth stock เนี่ยนะครับเราไม่แนะนำนะครับอันนี้ในส่วนของ PBV นะครับ ราคาถูกแพงเมื่อเทียบกับนะครับมูลค่าตามบัญชีตอนนี้อยู่ประมาณ2เท่านะครับ 1.97 นะครับ อันนี้ PE นะครับเฉลี่ย3ปีไม่ควรเกิน15เท่าตัวนี้ไกลนะครับ เกิน15ไปเยอะมากนะครับปีล่าสุดไม่เคยเกิน20อย่างนี้นะครับอันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับให้ไปอ่านดูโครงสร้างรายได้โครงสร้างค่าใช้จ่ายนะครับความเสี่ยงของ BEM ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะซื้อถือลงทุนและก็ FC นะครับที่ได้ขอหุ้นตัวนี้เข้ามานะครับอย่าลืมกลับไปอ่านรายงานประจำปีนะครับไปดูโครงสร้างรายได้นะครับว่ามันมีการกระจุกตัวไหมนะครับมีรายได้เป็นยังไงอย่างนี้นะครับ รายได้หลักรายได้รองยังไงสัดส่วนเปอร์เซ็นต์นะครับโครงสร้างค่าใช้จ่ายความเสี่ยงมีอะไรบ้างแล้วก็หมายเหตุประกอบงบการเงินอย่างนี้นะครับก็ขอให้เพื่อนๆนะครับเติบโตนะครับแล้วก็โชคดีได้รับเงินแสนเงินล้านแบบง่ายๆและสบายใจขอบคุณครับ